ปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อยด้วยนาโนเทคโนโลยี พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการเติบโตและดำรงชีวิตได้ โดยอาศัยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ได้แก่ ดิน น้ำ แสง และธาตุอาหาร พืชทุกชนิดมีความต้องการธาตุอาหารในปริมาณสูง ทำให้ธาตุอาหารในดินมีไม่เพียงพอต่อความต้องการ จึงทำให้ต้องมีการใส่ปุ๋ยเพิ่ม โดยปุ๋ยสามารถแบ่งออกได้หลายชนิด เช่น ปุ๋ยอินทรีย์ คือปุ๋ยที่ได้จากการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุโดยจุลินทรีย์ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก และปุ๋ยสด ปุ๋ยเคมี โดยทั่วไปจะเป็นเกลือที่ละลายน้ำได้ดี และมีส่วนผสมของธาตุอาหารหลักที่มีปริมาณเข้มข้น จึงทำให้เป็นที่นิยมใช้ เช่น ปุ๋ยยูเรีย และแอมโมเนียมซัลเฟต ปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อย คือปุ๋ยที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อให้ธาตุอาหารพืชถูกปลดปล่อยออกมาได้อย่างช้าๆ พืชมีความต้องการอาหารที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วง แต่มีความต้องการตลอดเวลา และความต้องการนั้นจะสอดคล้องกับการเติบโตของพืช ซึ่งการเติบโตที่ดี พืชจะต้องได้รับธาตุอาหารในปริมาณที่เหมาะสมและสม่ำเสมอ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีประสิทธิภาพ แต่การให้ปุ๋ยเคมีจะมีการให้ที่มากเกินความจำเป็นของพืช ทำให้อัตราการให้ปุ๋ยและการรับธาตุอาหารไม่ตรงกัน จึงเกิดเป็นผลกระทบจากปริมาณธาตุอาหาร ในช่วงที่มีปริมาณธาตุอาหารที่มากเกินความต้องการ จากการให้ปุ๋ยที่เกินความจำเป็น พืชจะมีการดูดซึมไปใช้ไม่หมด ส่งผลให้เกิดการสูญเสีย ธาตุอาหารที่เหลือจะถูกสะสมที่ผิวดิน เกิดเป็นภาวะดินเสื่อม อีกทั้งยังทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลือง ในช่วงที่ปุ๋ยมีการให้ธาตุอาหารน้อย แต่พืชยังคงมีความต้องการธาตุอาหารตลอดเวลา และเนื่องจากมีปริมาณอาหารต่ำกว่าที่พืชต้องการ จึงทำให้พืชเกิดภาวะขาดสารอาหารและให้ผลผลิตไม่เต็มที่ ซึ่งทั้งสองแบบจะส่งผลโดยตรงต่อพืช ทำให้พืชเกิดความเสียหายและผลผลิตต่ำ ความแตกต่างระหว่างปุ๋ยเคมีและปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อย ปุ๋ยเคมี เมื่อให้ปุ๋ยแก่พืช ปุ๋ยจะได้รับความชื้นในดินและเกิดการละลายทันที เพราะเป็นเกลือละลายน้ำได้ดี ทำให้พืชดูดซึมไปใช้ไม่ทัน เกิดการสูญเสียของปุ๋ยที่ใส่ ขณะที่ปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อย เมื่อได้รับความชื้น ปุ๋ยจะค่อยๆละลายออกมาอย่างช้าๆ ผ่านสารเคลือบในปริมาณที่พืชดูดซึมได้ทันตามความต้องการ และจะมีการปลดปล่อยออกมาตลอด ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทิศทางตลาดโลกของปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อย มีรายงานว่าตลาดของปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อยจะโตขึ้นจากปี 2017 ที่มีมูลค่ากว่า 1,500 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีการคาดการณ์ว่าในปี 2022 จะมีมูลค่าสูงถึงกว่า 2,100 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งคิดเป็นอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปี 6.29% ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า ปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อยมีความต้องการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อยมีหลายชนิด แต่ชนิดที่เป็นที่นิยมจะประกอบไปด้วย ธาตุอาหารพืช หรือปุ๋ยที่ละลายน้ำได้ดี ซึ่งจะถูกเคลือบด้วยสารโพลิเมอร์ชนิดที่ไม่ละลายน้ำ กลไกการปลดปล่อยของปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อย จะมีทั้งหมด 3 ระยะตามหลักการแพร่ คือ ระยะแรก น้ำจะผ่านชั้นสารเคลือบซึมเข้าสู่เม็ดปุ๋ย ระยะที่ 2 น้ำที่เข้าไปจะละลายอยู่ภายในสารเคลือบ และระยะที่ 3 ซึ่งเป็นระยะสุดท้าย ปุ๋ยที่ละลายจะเกิดแรงดันภายใน ทำให้เกิดการปลดปล่อยโดยการแพร่ ปัจจัยที่มีผลต่อการปลดปล่อยจะมีด้วยกัน 2 ปัจจัยหลัก คือ สภาวะแวดล้อมและเม็ดปุ๋ย ด้านสภาวะแวดล้อมจะประกอบด้วย ความชื้น อุณหภูมิ และชนิดของจุลินทรีย์ในดิน ขณะที่เม็ดปุ๋ยก็จะขึ้นอยู่กับชนิดและความหนาของชั้นสารเคลือบ ปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อย ด้วยเทคโนโลยีของเรา เราได้พัฒนาชั้นสารเคลือบชนิดนาโนคอมโพสิต ที่ผลิตจากวัสดุฐานธรรมชาติ เพื่อให้ได้ชั้นเคลือบที่มีความแข็งแรงขึ้น และสามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพ เพื่อให้การปลดปล่อยธาตุอาหารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เรายังได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีการกักเก็บธาตุอาหารเสริม เพื่อให้พืชได้รับสารอาหารที่จำเป็นอื่นๆได้อย่างครบถ้วน โดยสามารถออกแบบการปลดปล่อยธาตุอาหารเสริมได้อย่างเหมาะสม และตรงตามความต้องการของพืชได้อีกด้วย ข้อดีของปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อย ทำให้สามารถลดการสูญเสียจากการปลดปล่อยธาตุอาหารอย่างช้าๆ พืชจะสามารถใช้งานได้จนหมด ไม่หลงเหลือสารตกค้างที่เกินความต้องการของพืช ซึ่งถือเป็นการดูดซึมธาตุอาหารที่มีประสิทธิภาพ อีกทั้งโพลิเมอร์ที่ใช้เป็นสารเคลือบ สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพ ทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังเป็นการลดต้นทุนโดยรวมในการปลูกพืช ซึ่งจะครอบคลุมทั้งด้านแรงงานและเวลาในการเพาะปลูก โดยเราสามารถที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับผู้ผลิต ผู้จำหน่าย หรือผู้ประกอบการทั้งในไทยและต่างประเทศ ที่ต้องการแสวงหาเทคโนโลยีใหม่ เพื่อผลิตปุ๋ยประเภทนี้ใช้เอง และมีการจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่คาดว่าจะใช้ปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อย คือกลุ่มเกษตรกรผู้เพาะปลูก ทั้งพืชไร่ พืชสวน และพืชเศรษฐกิจ เพื่อการเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนทางการเกษตร อันจะเป็นการส่งเสริมภาคเกษตรกรไทยให้สามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุนวิจัย สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน